การ์ตูนเนี่ยมันจะขาดตัวละครไม่ได้เลยใช่ไหมครับผมนะ ตัวละครเนี่ยมีความสำคัญต่อหนังอนิเมะหรือการ์ตูนเป็นอย่างมาก ถ้าไม่มี character เนี่ยเนื้อเรื่องหรือบทบาทของเรื่องนั้นๆ
หายตัว
จะไม่ดำเนินต่อ และสามารถสื่อถึงเป้าหมายและพฤติกรรมหรือนิสัยของตัวละครนั้นๆได้ทำให้คนดูอินกับตัวละครและเนื้อเรื่อง และตัวละครเนี่ยอาจไม่ใช่เป็นมนุษย์เสมอไปนะครับผมนะ ตัวละครเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งสัตว์หรือพืชหรือเป็นวัตถุอะไรบางอย่างก็ได้ บางตัวละครเนี่ยก็มีความเป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นของแต่ละตัวละครแตกต่างกันไปทำให้มีคนดูเยอะขึ้นและยิ่งมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นทำให้หนังอนิเมะหรือการ์ตูนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยู่บนใน YouTube และเป็นคนไทยทำตัวละครในเนื้อเรื่องนั้นมีสภาพหัวกลม และการอนิเมะของเนื้อเรื่องและการดำเนินเรื่องของเนื้อเรื่องนี้บอกได้คำเดียวเลยว่ากาก <laughs> คือมันกากมากแหละในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันก็ดีแล้วแหละแต่ เรื่องนั้นก็คือ Gun and Ham ครับ
ทำอะไรวะเนี่ย เพลงเปิด intro ไว้
Gun and Ham เนี่ยถูกสร้างโดยคนไทยของเรานั่นเอง ซึ่งคนไทยคนนั้นมีช่องที่มีชื่อว่า GUOUSB 252อ่านถูกไหมวะหาไม่ถูกก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นะ Gun and Ham เนี่ยมีตัวละครหลากหลายตัวและมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวแตกต่างกันไป แต่วันนี้ผมจะเอา 6 ตัวละครที่ใน community พูดถึงมากที่สุดใน Gun and Ham นะครับผมนะ ข้อมูลเนื้อเรื่องเนี่ยผมเอามาจากของช่อง RM นะครับผมนะของเขาฟังง่ายดีอะมันฟังง่ายมากอะคือผมเข้าใจเลยว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง และช่องอื่นที่ทำประวัติของตัวละคร Gun and Ham ด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดตรงไหนเนี่ยก็มาบอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ ถ้าข้อมูลผิดก็ขอกล่าวอภัยด้วยนะครับ ตัวละครที่ 6 ครับกันครับ กันเนี่ยผมจะพูดถึงในจักรวาลของ Deep Ocean นะครับผมนะ กัน Deep Ocean เนี่ยมันเขาไม่ได้มาจากจักรวาลหลักนะครับผมนะ ซึ่งเขามาจากจักรวาลอื่นนะครับผมนะ จักรวาลของเขาในตอนนี้เนี่ยได้ถูกจมน้ำไปแล้วนะครับ ด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งเขาก็ท่องไปจักรวาลต่างๆ จนเขาเข้าอยู่ในจักรวาล Gun and Ham และปลอมตัวเป็นกันในจักรวาล Gun and Ham กัน Deep Ocean เนี่ยโผล่มาทั้งหมด 8 ตอนโผล่มาครั้งแรกใน Gun and Ham season 2 episode 2 จุดแตกหักโผล่มาครั้งสุดท้ายใน Gun and Ham season 3 episode 1 ตอนขนมปังแช่แข็ง ผมไม่ได้ล้อผมไม่ได้กวนๆนะชื่อจริงมันชื่ออย่างนี้เลยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาได้จมน้ำไปแล้วเนี่ยดังภาพเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้ถูกช่วยโดยเฟสเลนมาแล้วนะครับผมใน Gun and Ham season 3 episode 1 ตอนขนมปังแช่เย็น และเหมือนเขาจะมีแผลที่ 2 ด้วยนะครับผมนะแผลที่ 2 ของเขาก็คือเรียกไอเทส โอ้โห ตายแน่นอน กัน Deep Ocean เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากใน community ของ Gun and Ham ซึ่งเขาน่าจะชอบ character Deep Ocean จมน้ำ เพราะฉากนี้กับ character ของเขามาดูสอดคล้องกับชื่อของเขาเป็นอย่างมาก แล้วก็backstory ของเขา และชุดดีไซน์ก็เหมาะกับชื่อของเขาด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่ community ที่ชอบ Deep Ocean ก็คือ Deep Ocean เนี่ยมีพลังที่หลากหลายและเท่มากๆโผล่ไปที่ไหนคนนี้ก็แย่งซีนหมดเลย และเรื่องของนิสัยของ Deep Ocean ก็ด้วยนะครับ Deep Ocean ก็มีแค่นี้แหละครับ งั้นไปตัวละครต่อไปกันเลย ตัวละครที่ 5 ครับ robot ฟันผู้ชอบรถไฟ
ไปไหนวะ
โอ้ยแรงเยอะจังวะ ฟันครับเขาเป็นหนึ่งใน robot หรือหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่ถูกสร้างโดยแม็กกี้กับฮาและก็มี gun ด้วย ฟันเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ตายยากที่สุดใน Gun and Ham ก็จากปากของผู้สร้างเองนะคือ ถ้าเขาพังแล้วแล้วก็สร้างใหม่ได้เรื่อยๆนั่นแหละไม่มีวันตาย ฟันเนี่ยเป็นหนึ่งในหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งมากสามารถตบกับหน้าดำคำเครียดได้ และตอนร่างโดนแฮกก็สามารถตบกับดาร์กได้และสามารถฆ่าดาร์กได้ เป็นหนึ่งในหุ่นยนต์ที่อันตรายมาก แต่ไม่เท่ากับไอเทส ฟันโผล่มาครั้งแรกใน Gun and Ham ซีซั่น1 episode 6เขาจะกลับมาไหมนั่นคือชื่อตอนนะครับโผล่มาครั้งสุดท้ายใน Gun and Ham ซีซั่น2 EP 6 ชื่อตอนการสูญเสีย ซึ่งตอนนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ EP ที่ 6 ในซีซั่น1เนี่ย ฟันเขาจะโผล่มาครั้งแรกใช่ไหมแต่ในซีซั่น2เนี่ย EP ที่ 6 เนี่ย ฟันเขาจะโผล่มาครั้งสุดท้าย โอ้โห ผมไม่สังเกตเนี่ย เพิ่งมาสังเกตตอนแบบตัดต่อ ฟันเนี่ยเขาถูกพูดถึงในแบบบางตอนนะ อย่างเช่น Gun and Ham ซีซั่น3 episode 1 ซึ่งเป็นตอนที่โทบี้กำลังเล่าให้แฮมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจาก 3 ปีที่แล้ว ฮาในตอนซีซั่น3เนี่ยเขากำลังหมกมุ่นเดียวเกี่ยวกับการสร้างฟันขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มีตัวรับมือกับบัตรเฮลนั่นเอง ผมโผล่มาทั้งหมดมา 8 ตอนนะครับ ฟันเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี community fan art ที่ออกมาแนวน่ารักเยอะมากๆ เพราะตัวละครฟันใน Gun and Ham เนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีมากและเป็นคนที่friendly ต่อทุกคน และเป็นคนคนหนึ่งที่รักพวกพ้องมาก ฟันเนี่ยก็เหมือนกับเด็กครับผมนะ เป็นเด็กที่ใสซื่อและน่าเอ็นดู นั่นแหละครับคือทั้งหมดของฟันที่ทำไมทุกคนถึงชอบฟัน เพราะบุคลิกนิสัยของเขานั่นเองที่เป็นคนที่น่ารัก บางคนเนี่ยเขาก็ชอบตัวละครฟัน เพราะว่าความสามารถเขา
ผมชอบรถไฟ ฮะหมายความว่าไงที่แกชอบรถไฟ
นั่นแหละครับ ตัวละครที่ 4 ครับ เบอร์เดอร์กัน
พวกเราเอาไปทำเป็นอาหารเย็นใช่ไหมล่ะ ทำไมพวกนายมองฉันเป็นฆาตกรกันหมดเลยว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย
ไอสัตว์เอ้ยแม่งหมดกันความโหดเบอร์เดอร์กันเนี่ยมันหนึ่งในตัวละครที่อันตรายมากๆในจักรวาลนะครับ และเป็นญาติกับจักรวาลของดาร์คซีด้วย และเป็นเพื่อนกับคิงแฮม จุดกำเนิดของเมอร์เดอร์กันเนี่ย เกิดจากที่บอสชนะสงครามใน Gun and Ham ซีซั่น2 episode 1 ตอน AATH บอสได้จัดการพรรคพวกของ GC ซึ่งเหลือผู้รอดชีวิตคือ GC Dark Ham Nemesis แล้วก็โบสหลังจากที่บอสชนะสงครามเนี่ย บอสก็ได้ทำการเริ่มแผนต่อไปก็คือการเก็บคนที่ยังเหลือรอด ซึ่งบอสได้จับตัว GC เพื่อจะลบความทรงจำของ GC ออก แต่ก็เกิดข้อผิดพลาด หลังจากเกิดข้อผิดพลาดจาก GC บุคลิก GC ได้เปลี่ยนไป GC ใช้ขวานสับ
ขวานลั่นเว้ย
โอเคครับ ชินหรือหน้าดำคำเครียดเนี่ยได้เดินผ่านมาพอดี และได้เห็นเหตุการณ์ที่บอสโดน GC เด็ดหัว หน้าดำคำเครียดเนี่ยได้ทำการเข้าต่อสู้กับ GC แต่เขาไม่สามารถสู้กับ GC ในตอนนี้ได้ และเขาก็เป็นอีกรายที่โดนเก็บ แต่ก็ยังมีคนรอดจากเหตุการณ์นี้ก็คือเลดไอกับไอ้หน้าแหว่งก็คือโทมัสนั่นแหละ ส่วนคนที่ยังเหลือรอดที่เป็นพรรคพวกของ GC ได้ทำการพยายามหยุด GC ในตอนนี้เอาไว้ แต่พวกเขาก็ได้หายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหน หายไปได้ยังไง แต่ที่รู้พวกเขาอาจจะไม่รอดก็ได้ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งคือ Murder Gun เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Emission ผมพูดสะกดถูกไหมเนี่ย ถ้าผิดก็บอกในใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ เขาเป็นอดีตสมาชิกอันดับที่ 9 ของ Emission แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาถูกโค่นลงโดย KM ผมจะไม่อ่านชื่อเต็มมาแน่นอนไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนฆ่า Murder Gun เนี่ยได้ทำการเข้าสู้กับ KM เพื่อรักษาตำแหน่งอันดับที่ 9 ของ Emission เอาไว้ แต่ Murder Gun ไม่สามารถสู้กับ KM ได้ จนตอนที่สู้กันเสร็จเนี่ยสภาพ Murder Gun นี่ cool มากเลยทีเดียว และตอนที่เขาสู้กับ KM เนี่ยเหมือนสมองเขาได้รับการกระทบกระเทือน จนทำให้นิสัยของเขาดีขึ้น แล้วก็เป็นคนที่น่ารักขึ้นในปัจจุบัน ซึ่ง community ของ Gun and Ham เนี่ยเหมือนจะชอบ Murder Gun สุดๆเลยแหละ <laughs> Murder Gun เนี่ยมีฉากที่น่าจดจำเยอะมากๆครับ ตัวละครตัวนี้ คือเป็นฉากที่เปิดตำนาน Murder Gun และคน simp เยอะมากๆ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนชอบ Murder Gun คือบุคลิกนิสัยของเขานั่นเอง แล้วก็ character ของเขาด้วย ที่เป็นเอกลักษณ์และน่าจดจำและเป็นตัวละครที่แย่งซีนตัวอื่นมาก พอเขาโผล่มา จนมีคนชอบเยอะขึ้น และมี fan art เยอะ แล้วก็มี fan art แบบแอนิเมชันและมีแบบแฟน รอไว้หนึ่งครับผู้ชม เดี๋ยวรอไว้หนึ่งนะครับผู้ชมหาของแป๊บ ดูนี่
หายตัว
เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ Murder Gun เนี่ยโผล่มาทั้งหมด 4 ตอน โผล่มาครั้งแรกใน Gun and Ham Season 2 Episode 5 ชื่อตอนคิดไม่ออก และโผล่มาครั้งสุดท้ายใน Gun and Ham Season 2 EP ที่ 9 The Final Battle ก็หมดไปแล้วครับกับตัวละคร Murder Gun งั้นไปตัวละครที่ 3 กันดีกว่า
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
ตัวละครที่ 3 ครับ Red Eye Red Eye ไอตาแดงเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นมนุษย์ประหลาดของ Gun and Ham ซึ่งเป็นตัวละครที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และเป็นกองกำลังหลักที่ไว้สู้กับธรรมในศึกใหญ่ใน Gun and Ham ซีซั่น2 EP 10 ชื่อตอนแมว <laughs> ชื่อตอนแม่งตัวละคร Red Eye เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นมนุษย์ประหลาดเหมือนกัน แต่ Red Eye เนี่ยไม่ใช่เป็นตัวละครที่เป็นมนุษย์ประหลาดธรรมดานะครับ Red Eye เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นมนุษย์ประหลาดที่เป็นแบบพิเศษใส่ไข่ ถ้า Red Eye เนี่ยตุยนะครับ Red Eye เนี่ยเขาจะกลับมาได้ทุกๆ100 ปี ใช่เขาจะเกิดใหม่กลับมาได้ แต่ความทรงจำนี้จะไม่เหลือเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีแบบมนุษย์ประหลาดพิเศษอยู่ 3 คนด้วยกัน 1 Red Eye 2 ชินหรือหน้าดำคร่ำเครียด 3 ก็คือรินตัวใหม่ในซีซั่น3มนุษย์ประหลาดพิเศษเนี่ยอาจจะไม่มีแค่ 3 คนนะอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่แค่มันไม่โผล่มาในเรื่อง Gun and Ham นะ Red Eye เนี่ยมีร่างทั้งหมดอยู่ 2 ร่างด้วยกัน ก็คือ phase ของเขาแหละ phase ที่ 1 คือ Red Eye ปกติครับ phase ที่ 2 คือ
Blacked.
นั่นแหละครับ ในร่างที่ 2 ของ Red Eye เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับของ Blood Moon ร่างที่ 2 ของ Red Eye เนี่ยเป็นร่างที่ไว้ใช้สำหรับการต่อสู้โดยเฉพาะอ๋อแล้วก็ Red Eye เขามีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมนะ แต่ปัจจุบันเนี่ย Red Eye เขาได้ตุยไปแล้วครับ โดน Blood Hell ตัดหัวกลายเป็น No Eye ไปเลย Red Eye โผล่มาทั้งหมด 10 ตอน โผล่มาครั้งแรกในตอน Gun and Ham ซีซั่น1 episode 10 จุดจบของซีซั่น1และโผล่มาครั้งสุดท้ายใน Gun and Ham ซีซั่น3 episode 1ซึ่งผมไม่ต้องพูดชื่อมันเพราะผมพูดชื่อมาหลายรอบแล้ว เรามาพูดถึง community ของ Gun and Ham กันดีกว่า community ของ Gun and Ham เนี่ยบอกได้คำนี้เลยว่าชอบ Red Eye อย่างมาก เพราะ character และดีไซน์ของ Red Eye เนี่ยมีความเรียบง่าย แต่ทรงมาด้วยความเป็นเอกลักษณ์ และเป็นตัวละครที่น่าจดจำในเรื่องดีไซน์และบทบาทของเขา จนทำให้มี fan art ของ Red Eye และ fan art ที่เป็นจักรวาลของตัวเอง เยอะกว่าตัวอื่นด้วยซ้ำจนทำให้ผู้สร้างหลอนกันไปเลยแหละ Red Eye เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่รักเพื่อนและรักพวกพ้องมากที่สุดตัวคนหนึ่งเลยแหละ ซึ่งแต่ละคนที่ดู Gun and Ham มาแล้วน่าจะได้รู้กันว่าเขารักพวกพ้องขนาดไหน ในตอน Gun and Ham ซีซั่น2 EP 10 ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่สู้กับไอ้ทามครั้งใหญ่ ในการต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยไอ้ทามได้ทำการเสก black hole ขึ้นมา เพื่อได้ทำลายโลก Gun and Ham แต่แน่นอนครับธรรมะย่อมชนะอธรรม ซึ่งพวกพระเอกเนี่ยได้ทำการร่วมมือพลังกันทั้งหมดด้วยการใส่โจมตี black hole ไอ้ทำในภายในครั้งเดียวทำให้ black hole ไอ้ทำเนี่ยถูกทำลายลง และได้ทำการปิดฉากการต่อสู้ในครั้งนี้ ถึงแม้โลกของ Gun and Ham จะไม่ถูกทำลายโดย black hole ของไอ้ทำแต่การที่ทำลาย black hole ไป ซึ่ง black hole ของไอ้ทำเนี่ยถ้าถูกทำลายจะมีผลกระทบต่อทุกๆคนที่อยู่ในละแวกนั้น แต่ Red Eye เนี่ยได้รับมาทั้งหมด เพื่อไม่ให้พวกพ้องหรือเพื่อนๆของเขาโดนผลกระทบของ black hole แต่การที่ Red Eye ทำอย่างนั้นเนี่ย Red Eye จะถูกลบหายไป นั่นแสดงได้เห็นว่าเขารักเพื่อนและพวกพ้องมากขนาดไหน จนสามารถยอมแลกชีวิตกับเขาได้เลย แต่ผมก็ขอบอกไว้ก่อนว่า Red Eye เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าจดจำที่สุดแล้วแหละสำหรับผมนะ งั้นเราไปอันดับต่อไปกันดีกว่านะครับ
ท่านครับผมคิดว่ามันน่าจะมีเฟส2นะท่านควรจะดูให้ดีๆก่อนนะครับ
ตัวละครที่ 2 ตัวร้ายประจำหลับซีซั่น2ทำเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นตัวร้ายหลักใน Gun and Ham ซีซั่น2ซึ่งเป็นตัวร้ายที่โหดเอาเรื่อง จนใน Gun and Ham เนี่ยสองกลุ่มที่กำลังทำสงครามกันเนี่ยเขาต้องมาร่วมมือกันเพื่อจัดการทำโดยเฉพาะ ถึงแม้จะร่วมมือกันเนี่ยแต่กว่าจะจัดการไอ้ทำได้เนี่ยแม่งก็แบบลากเลือดเหมือนกันนะ ซึ่งสมแล้วที่เป็นตัวร้ายหลักในซีซั่น2ทำเนี่ยเขาไม่ใช่ตัวละครใน Gun and Ham ผู้ชมนะทำเนี่ยเขาเป็นตัวละครในปั้น and OK ซึ่งเขาได้มาเยือนของโลก Gun and Ham เพราะว่าเขาจะมาช่วยเพื่อนของเขาก็คือไอ้ปั้นที่ถูกไอ้บอสลักพาตัวมาโลก Gun and Ham ตอนที่เขามาโลก gun ham ครั้งแรกเนี่ยเขาก็ทำได้แค่หนี กับหลบซ่อน เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเพื่อนเขายังไง จนบอสได้หักหลังไอ้ปั้นในที่สุด แต่ระหว่างที่เขาอยู่ในโลก gun ham เนี่ยเขาก็ไปเจอปืนของไอฮาที่เป็นปืนข้ามมิติ ซึ่งปืนนั้นเนี่ยยังเป็นช่วง beta ซึ่งยังเป็นมิติตั้งต้น ซึ่งจะเป็นสารที่เอาไว้ข้ามมิตินั่นเองทำได้ทำการใช้สารจากปืนข้ามมิติของไอฮาข้ามเวลาเพื่อจะกลับไปแก้ไขเรื่องทุกอย่าง แต่ที่รู้คือปืนนั้นจะเป็นขั้นทดลอง ทุกๆครั้งที่ไอทำข้ามเวลา รูปร่างของเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ และนิสัยของเขาและความเป็นตัวตนของเขา จะหายไปจากที่เขาจะมาช่วยเพื่อน เขาได้เปลี่ยนไป เขาสนุกจากการฆ่าฟันและการทำลายล้าง หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ทำการข้ามมิติข้ามเวลา จนถึงมิติของ Murder Gun เพราะเขากำลังตามหาคนที่ทำให้เขาติด bug นั่นเอง Murder Gun เนี่ยได้บอกกับไอ้ทำว่าคนที่ทำให้มึงติด bug เนี่ยก็คือบอสในจักรวาล gun ham คือจักรวาลหลักนั่นแหละ แน่นอนครับไม่รีรอช้าเขาบุกมาทันทีเลย เพื่อจะมาหาบอสโดยเฉพาะสุดท้ายในปัจจุบันเนี่ยไอ้ทำก็แพ้ไปแล้วนะครับผมนะ แต่เขาก็ยังไม่ตายครับผม ซึ่งเขาถูกช่วยไว้โดยบัตเฮล และบัตเฮลก็ส่งเขาไปที่ฐานของไอ้สายไฟนั่นเองอ้อเผื่อใครยังไม่รู้ ทุกคนน่าคิดว่าบุคลิกดั้งเดิมหรือตัวตนดั้งเดิมของไอ้ทำเนี่ยน่าจะหายไปแล้ว แต่เขายังไม่หายไปไหนครับ เขายังอยู่ในร่างกายของตัวเองครับ แต่อยู่ในจิตใจ ซึ่งเขาเห็นทุกอย่างที่เขากระทำไว้ แต่เขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เพราะตัวตนของตัวเองเนี่ย ได้ถูกแทนที่ไปแล้วนั่นเองทำโผล่มาทั้งหมด 8 ตอน โผล่มาครั้งแรกใน gun ham ซีซั่น2 episode 3 ชื่อตอนความทรงจำที่เสียหาย โผล่มาครั้งสุดท้ายใน gun ham ซีซั่น2 EP 10 เรามาพูดถึง community ของ gun ham กันดีกว่าทำเนี่ยถูกพูดถึงใน community gun ham เยอะมากๆ ในสมัยก่อน เพราะเป็นตัวละครตัวร้ายหลักใน gun ham ซีซั่น2และเป็นตัวละครตัวร้ายที่มีดีไซน์ออกได้คำนี้เลยว่าก็ดีใช้ได้และน่าสนใจด้วย และเป็นเอกลักษณ์ของตัวของมันเอง และเรื่องพลังและ backstory ของเขาเนี่ย สมกับเป็นตัวร้ายหลักที่จะเกิดมาเป็นตัวร้ายใน gun ham ซีซั่น2แต่ใน community เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงในเรื่องแบบนี้นะสิ ในแฟนคลับของ gun ham เนี่ยเขาจะพูดถึงทำในเรื่องที่เขาไปฆ่าดาร์กถึงแม้เขาจะฆ่าแบบทางอ้อมด้วยการแฮกไอฟันและให้ฟันไปฆ่าดาร์กใช่ครับเขาถูกพูดถึงในทางที่แบบไม่ใช่ความนิยมนะครับผมในทางที่เกลียดมากๆ ซึ่งใน community gun ham เนี่ยได้มีแบบ fan art ไอทำแบบเยอะมากๆ แต่ไม่ใช่ทางที่ดีนะ ทางที่แบบไอ้ทำแม่งโดนกระทืบมาก คือ fan art ไอ้ทำโดนกระทืบเนี่ย คือมันเยอะจนแบบทุกๆวันเนี่ยมึงจะเห็นแต่ fan art นี้จนมันเป็นแบบเป็นเดือนเลยแหละ และนี่คือทั้งหมดของไอ้ทำตัวร้ายในซีซั่น2นั่นเราไปตัวละครสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ตัวละครสุดท้ายที่คนพูดถึง ใครที่เป็นแฟนคลับ gun ham เนี่ยน่าจะรู้ว่าตัวละครสุดท้ายคือตัวอะไร ผู้รูปหล่อประจำ gun ham ครับดาร์ก
ชุดบ้าอะไรของนายวะเนี่ย
เฮ้ยชุดนี่มันไม่เท่เหรอ ฉันคิดว่ามันเท่ดีออกนะ
ดาร์กเป็นหนึ่งในตัวละคร gun ham ที่อยู่มานานมากๆ และเป็นตัวละครที่น่าจดจำ ดาร์กเขาเป็นหนึ่งในตัวละครใน gun ham ที่เป็นมนุษย์ประหลาดเหมือนกัน แต่เป็นมนุษย์ประหลาดที่พิเศษ แต่ไม่ใช่พิเศษเหมือนกับพวกมนุษย์ประหลาดของเรดอายแต่เขาเนี่ยจะเป็นมนุษย์ประหลาดที่เหมือนกับของชินหรือว่าหน้าดำคำเครียดที่โจมตีแรง แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองได้ไวกว่ามนุษย์ประหลาดตัวอื่นๆดาร์กเนี่ยเขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับที่สนิทมากๆ ก็คือ ham นั่นเองดาร์กเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีทักษะการต่อสู้ และการใช้พลังเวทมนต์ก็คือใช้ดาบเวทมนต์นั่นแหละที่เชี่ยวชาญ และดาร์กเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีทักษะและไหวพริบที่ดีมาก ก็คือศัตรูเนี่ยจะมาจากทางไหนหรือจะโจมตีจากทางไหนเนี่ยดาร์กเนี่ยจะเป็นคนที่รู้เสมอ เหมือนกับตอนที่ดาร์กปัดป้องการโจมตีของหน้าดำคำเครียด หรือตอนที่ดาร์กเอาตัวเองมารับในการโจมตีของฟันที่จะโดน GC ดาร์กเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีปฏิสัมพันธ์ต่อทุกตัวละครใน gun ham ถึงแม้ดาร์กจะเป็นคนที่ใช้กำลังโดยไม่คิดอะไรก่อน ดาร์กเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกับกลุ่มของบอสมาก่อนอย่างเช่นบอสหน้าดำคำเครียด และเขาก็เป็นคนสอนพลังเวทมนต์กับดาบเวทมนต์ให้กับบอสในสมัยก่อนที่เขาเป็นเพื่อนกับบอส ดาร์กเคยเข้าร่วมอุดมการณ์ของบอสที่ในการฆ่าพวกมนุษย์ ดาร์กเนี่ยเคยได้ฉายาว่าฆาตกรมีดปอกผลไม้ สงสัยหั่นแตงโมบ่อย แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาได้ตุยไปแล้วนะครับผม ดาร์กโผล่มาทั้งหมด 16 ตอน โผล่มาครั้งแรกใน gun ham ซีซั่น1 episode 1 ชื่อตอนการพบกับฆาตกรมีดปอกผลไม้ ว้าว epic ดาร์กโผล่มาครั้งสุดท้ายใน gun ham ซีซั่น2 episode 10 โอเค เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วก็คือที่เราขาดกันมาได้คือ community gun ham เขาคิดยังไงกับตัวละครตัวนี้ดาร์กเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีคนพูดถึงเยอะที่สุดใน community gun ham มันพูดถึงเยอะขนาดนั้นงั้นเหรอ มันพูดถึงเยอะจนทำให้ผู้สร้างเนี่ยต้องสร้างห้องสำหรับส่ง fan art ดาร์กโดยเฉพาะ และอีกอย่างนะดาร์กเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครตัวเดียวที่มีตุ๊กตาเป็นของตัวเอง <coughs> อันนี้ผมไม่ได้โม้อะไรนะอันนี้เรื่องจริงเลยในสมัยก่อนดาร์กเนี่ยเขาไม่ได้ถูกพูดถึงมาตั้งแต่แรกครับผู้ชมนะ แต่มีคนทำให้เขาถูกพูดถึงก็คือซิมดาร์กใช่ชื่อตรงตัวเลย บางคนเนี่ยที่เขาพูดถึงดาร์กกันเนี่ยเอาเพราะบทบาทของเขาที่ดูน่าจดจำตัวละครดาร์กเนี่ยก็มีbackstory ที่น่าสนใจ และเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผ่านเรื่องราวหลายๆอย่างและเป็นตัวละครที่อยู่มานาน ซึ่งเราได้เห็นการเติบโตของเขาและการพัฒนาการของเขา ในเรื่องที่ผิดและในเรื่องที่ถูก ในเรื่องดีไซน์ character ที่มัน work out สำหรับพลังและบุคลิกนิสัยของเขา และอย่างสุดท้ายที่แฟนคลับ gun ham ถึงชอบตัวละครตัวนี้ก็เพราะเขาหล่อแค่นั้นเลยครับผู้ชม ก็จบกันไปแล้วครับกับคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดประการใดก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ผมพูดตะกุกตะกักไปหน่อยเนี่ย ก็ผมมาทำคลิปแนวนี้แบบนี้ครั้งแรกนะ ก็ไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเจ้าของการ์ตูนด้วยนะครับผมนะ ก็คือช่อง JOUSB 252 ให้เขาไปถึง 200,000 sub กันไปเลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แต่ถ้าคุณอยากติดตามผลงานคลิปต่อๆไปของผมก็อย่าลืมกด sub และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ